Patong Fight Night ประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ เราเดินทางมาถึง คู่ที่ ห้า ของรายการครับ อาซิมครับกับอเล็กซิส น้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบหก ปอนด์เท่ากันครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม อายุ ยี่สิบห้า ต่ออายุ ยี่สิบสี่ นะครับ สามไฟต์ครับชนะรวดนะครับ อาซิมโอ้โห ในขณะที่อเล็กซิสนั้น สี่ ไฟต์ครับชนะ สาม แพ้ หนึ่ง ครับ วันนี้ต้องมาดูครับ โอ้โห ดูลีลาแกครับ อือหือ เป็นนักชกอารมณ์ดีนะครับ จะสะดุดหรือเปล่า หรือว่าจะเดินหน้าคว้าชัย สี่ไฟต์รวดนะครับ อาซิม นักชกจาก อินเดีย
อินเดียอ่าพูดถึง
ซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตสิงห์มวยไทยของบอสพัทละครับ
อืม
เจ้าของตัวจริงนี่เจ๊ปอ
อ่าใช่ใช่ครับ บอสใหญ่
บอสใหญ่
พบทบ
เออ
อ่า อืมนี่
อืม
ระยะหลังนะนักชกจากอินเดียนี่ เริ่มจะมาสร้างชื่อนะพี่อ้นนะเออ
ใช่ครับ
อืม เริ่มจะมาสร้างชื่อครับ ผมชอบอยู่
อนินอนิน
อ่าคนนี้คือตัวชอบเลย
อนิน อนินเมตา
อ่าเห็นว่า
ตอนนี้ตอนนี้โอ้โหโกอินเตอร์แล้วนะอนินน่ะไปต่อยต่างประเทศแล้ว
อื ม อ่า
อ่า
อนินเมตาครับ
จาก หัดมวยที่โปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองใหญ่
อืม
ตั้งแต่ไม่เป็นโอ้โหมีคนแซวว่าเดี๋ยวก็นอนเดี๋ยวก็นอน
คือเขาบอกว่าไปขายโรตีดีกว่า
เออ
ไม่น่าจะมาชกมวย
ไม่น่าจะมาชกมวยแต่ก็ความพยายามความมุ่งมั่นนะครับความตั้งใจ
อืม
ก็ทำให้อนิเมตานั้นทะลุมาเป็นมวยดังได้
อืม
นะครับ ดีกว่าขายโรตีเยอะ
อ่าใช่ครับ
<laughs>
<laughs> อ่าเพราะถ้า
วันหยุดรวมพลครับ
ขายโรตีนี่ต้องไปซื้อนมซื้อไข่โอ้ยมันหลายอย่างครับ อืม
นี่ลงลงแรงอย่างเดียว
อืม
นะครับลงทุนด้วยร่างกาย ลงแรง แล้วก็ตั้งใจ
ครับผม
นะครับ อ่าขวัญ่ใจ
นี
เจ้าฮาวาด
เห็นไหม เมื่อกี้แกขู่พูดไอ้
อ่ากุสตาโว
กุศชนะไปแล้วครับ
อ่า
อ่าสองยกดูไม่ดีเลยนะ
อ่าใช่ครับ
สองยกก็ดูไม่ดีเลยครับคุสตาโวครับเจอคุสเนี่ย
เจอฮาวาดขู่เข้าไป
เจออาวาดก็ไปนะกวาดบอกว่าชกให้เหมือนผมเนี่ย
นี่
นี่ ใครก็ชกยากนะชกเหมือนแกเนี่ย
เออ
<laughs> มาแบบไร้ตำราครับ
แล้วมีเรื่องเล่าครั้งที่แล้วนี่มาต่อยรายการธรรมดา
อืม
อ่า เขาบอกว่าเพื่อนฮาวาด อาจารย์ทำกระทู้จัดให้เลยเพื่อนฮาวาดโอ้โหทีเด็ดกันเลย ปรากฏว่านอนตั้งแต่ยกแรก
<laughs> อืม
เออ
อ่า ตายเกลื่อนตายเกลื่อน อ่ะมาดูบนเวทีครับ อืม นี่ยืนมวยนี่สวยนะครับสำหรับนักชก้จากอินเดียครับ
โอ อืมอืม
ASIM DAYANI
ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยภูเก็ตสิงห์มวยไทยนะครับในขณะที่ทางฝั่งของอเล็กซิสนี่ซ้อมอยู่ที่เพชรหนุ่มน้อย
อืม อืม
โปรเตอร์กับมือโปรเจอ่กันความสัมพันธ์ยังอยู่
ใช อ่า
โอ้โหว้าวมามาเป็นชุดเลยครับ
นี่โอ้โหยืนยืนแป๊บเดียวหลังจากนั้นมาเลยครับมาเลยครับ
อืมฮึ
อื ม
อเล็กซิสพยายามจะล็อกไว้ครับ
อเล็กซิสงงเลยแฮะแกยืนเฉยๆอยู่เมื่อกี้นี่ครับ
งง <laughs>
อืม
เออ
อ่า
โอ้แล้วแค่ยืนมวยสวยนะดู
ยืนมวยสวยครับ
เออ
นักชกจากประเทศอินเดีย
เออมีลูกดึงลูก
นี่ครับมีจังหวะหลอกเบาๆเบาๆแล้วก็มัน
อืม
หนักๆครับ
เอาละครับแข้งขวาของอเล็กซิสอาซิมเบียดกันมาตบด้วยฮุกซ้ายโอ้โหฮุกซ้ายครับเออแล้วหมัดโอเฮดขวาเวลามาเหมือนกับเอฟบอกแกมาเป็นชุดเลยครับ
อ่าเวลาแกออกแกออกแรงๆ
อ่า
บางทีนี่หลอกเบาๆก่อนครับอืมอเล็กซิสต้องจับทางให้ดีนะ
อ่า
อยู่ที่ทางด้านฮาวาดจะดูแล้วก็แก้เกมยังไง
<laughs> โอ้แต่อย่าหลุอย่าหลวมนะครับ การ์ดอย่าตกนะครับเพราะลักษณะฮุกซ้ายของแกนี่แกฮุกวงกว้างนะครับ แล้วก็หมัดขวาแบบโอเวอร์เฮดนี่อืมอันตรายนะครับ
อืม อ่า ลูกแบบนี้ไม่โดนไม่เป็นไรครับแต่ถ้าโดนทีเดียวก็แม่อีกหนึ่งชั่วโมงค่อยตื่นครับ
อืม
<laughs>
แล้วก็วงในต้องบอกว่าถึงวินาทีนี้นี่ไม่ใช่งานง่ายของทั้งคู่เลยครับดูครับ
อืม อืม
อุ้ย
เฮ้ยนี่โอ้โหกะว่าจะจระเข้ควาดหางซะหน่อยครับอืมอ้าว
นี่ต้องต้องชื่นชมโปรเตอร์นะจัดมวยได้สนุกจริงๆคู่ขี้สูสีครับ
แม่ คู่ที่ผ่านมาเห็นไหม
เออกว่าจะกินกันได้
ต้นต้น ต้นต้นโอ้
เออนี
โห่ อ่า
เออเรียกหาอาวุธหรือเปล่ามาแล้วครับแข้งขวาโอ้โหแกต่อยต่อยแล้วแกเสียบเฉยๆเลยครับอาซิม
อ่าอาวุธแกลูกหลากหลายนะอ้าวหมดยกก่อนหมดยกก่อน
อ่าอ่า มาดูภาพช้าๆครับจังหวะวางแข้งขวาขยับทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองครับแล้วล็อกในเสียบด้วยเข่าขวาแม่มาแบบไม่สนเลยครับ สปีดการออกอาวุธของอาซิมนี่ยอดเยี่ยมครับอ่าอเล็กซิสโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนครับอืมฮึพยายามจะตวัดแข้งขวาแม่ไม่โดนนี่โชว์เลยครับ มาแล้วแข้งขวาของอเล็กซิสดูอาซิมครับ ว่ายน้ำแล้วเสียบด้วยเข่าขวา อือหือ
Ladies and gentlemen, it's the next competition. We have a championship Patong Fight Night is weight one hundred forty-five pounds between the warrior from Thailand and the warrior from China. เอาละครับสำหรับมวยคู่ต่อไปครับเป็นการชิงแชมป์ป่าตองไฟท์ไนท์ในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับระหว่างมนทาสวรรค์สอนสีเพชร เจอกับลิวลี่จากประเทศจีนครับ และก็ขอขอบคุณครับมิสเซเวอร์จากประเทศอังกฤษ Thank you very much Miss Sarah.
ยกที่สองครับ อาซิมนักชกจากอินเดียนะครับ เจอกับอเล็กซิส จากฝรั่งเศส อือหือ โอ้ดูเกการมวยนี่ต้องบอกว่า ตั้งใจเลยครับอาซิมพยายามทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองโอ้
โอ้โห โดนโดนแล้วมีสะดุ้งครับ
<laughs>
อืม แม่ว่ายังไงครับอเล็กซิสครับ แย่ก่อนครับปรีชา
วันยุทธรวมพลครับ
วันยุทธพรหมพลครับอืม
อืมล่างก่อนครับพับใน โอ้เวลาแกมาอย่างที่บอกครับแม่นี่จังหวะดึงครับ ยิ่งต่อยยิ่งมั่นใจแล้วครับอาซิม แต่อย่าย่ามใจอย่างที่เอฟบอกครับ
แตะขอโทษตลอดครับ <laughs> อ่าอเล็กซิสอเล็กซิสนี่ยังไม่เร่งนะพี่อ้นนะ
อืมดูเหมือนยังไม่เร่งครับขยับวางแข้งขวา
อืม นี่ อืม
อ่า
อ่า โอ้โหแกดึงสองมือเลยครับ lean back ครับ อืม อ่าขยับหมัด อืม มา เอาแยกก่อนครับแยกก่อนครับ
อาศัยลูกขยันเลยครับอาซิม
อืม ง้างศอกมาเลยครับง้างศอกมาจากอินเดียเลย
โอ้โห
แล้วก็ตีครับอืม อ่าพยายามจะมีลูกขวาง
อืม เป็นอีกคู่ที่ต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีเลยครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเอาแข้งขวามาพยายามจะเกี่ยวครับอาซิมอเล็กซิสขยับถีบขวา มาอีกแล้วครับหมัดของอาซิม วงในอเล็กซิสล็อกล็อกเหนียวนะครับแต่ล็อกแล้วยังตีไม่ไม่ถนัดดูครับล็อกได้แต่ยังตีไม่ถนัด
แม่ โอ้ล็อกได้แล้วก็ปล่อยกันมาทั้งคู่ครับกรรมการไม่ต้องครับ
อ่า
ผมรู้หน้าที่ดี
เออ
อ้าว
มันยุทธรวมพล อืมเจอนี่ครับหมัด
อ๋อแข้งขวา
อืมกระโจนเข้าใส่ครับโอ้โห แม่
โอ้แกมีความสุขกับการชกมวยเลยครับอาซิมดูครับ เออ แล้วดึงดึงดึง
แม่ดึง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 แข้งซ้ายครับอืมชุดนี้ของแกครับ ต้องบอกว่าสวยงาม
เออ ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมสถิติแกชกสี่ครั้งชนะรวดนะ
อืมสามสามพี่อ้นสาม
สามครั้งอ่ะสามครั้งชนะรวดเออ
แม่พี่อ้นจะให้ไปอีกสี่แล้วเนี่ย
เอออเล็กซิสกดไว้อเล็กซิสต่อยสี่ครั้งชนะสามแพ้หนึ่ง
อืม
อ่า โอ้แล้วดู <laughs> รูปมวยเหลี่ยมมวยไม่สนกันทั้งคู่เลยครับ
น่า น่าเตะมาดึงไม่โดนครับอืมเจอทีบเจอหมัด
หมด
หมดยกครับอืมเดินก้มหน้าทั้งคู่
ดูครับ ขยับมาตบด้วยฮุกซ้ายแล้วปักด้วยศอกขวานะครับอือหือโดนแล้ว ดูอเล็กซิสนี่ออกการเบียนหน้าหนีเลยครับ แล้วก็ปักศอกมาจากนู่นแหละครับ จากอินเตอร์เดียเจอแข้งขวา
ปักศอกมาจากบอมเบย์เลยพี่
<laughs> อือหือ อ่าแล้วดูกับจังหวะดึงของแกแล้ววางแข้งซ้าย
อ่าเม็ดนี้สวยครับเม็ดนี้สวยครับ นี่อาวัดอาวัดนี่สอนชัดเจนเห็นไหมพี่โอ๊ตครับล็อกมาตีแบบนี้ครับอืม
เออ อืมฮึ
โอ้โห
แต่ดูท่าทางอเล็กซิสแกไม่ค่อยได้ฟัง
ไม่ฟังเท่าไหร่
คนเวลาเหนื่อยๆนี่นะเออ
อืม
ใครสอนอะไรก็ไม่ค่อยรับรู้ อ่ะว่ากันต่อกับยกที่สาม ยังมีเวลาแล้วครับ
อืม อ่าแข้งขวา
อเล็กซิส อ่าล็อกได้แล้วตามที่ฮาวาสอน
อืม แหม อ่าแยกก่อนครับแยกก่อนครับ
โอ้โหแล้วดู เดินนี่อื้อหือ
อืม
แกเดินหันหลังเลยครับอเล็กซิส
ไม่ โอ้ทรงมวยนี่สวยนี่ครับเตะไปไหนครับเตะแบบนี้ครับอ่า
เนี่ย
โชว์ skill ให้ดูซะก่อนครับอาซิม อ่า โอ้ยืนมวยนี่สวยครับอ่า
อ่าดึงสวยนะครับ
อ่า
ลูกอย่างนี้นี่โอเล่เกียรติวันเวเลยครับดึงสวยครับ เออ
แต่ยังไม่แม่นพอนะอเล็กซิสนะขอแม่นๆครับอือ
อืม
โอ้ แม่
<laughs> อาซิม
โอ้โห
โอ้โห
สนุกกับวิชาชีพครับอืมเนี่ย
entertain เก่งเหลือเกินครับดูครับ
อ่า
เออเออ <laughs> แล้วไม่โดนอีกแล้วครับ
อื มแม่ โอ้ย
เออ เออ
เอาละครับ แต่ยกนี้แกออกมาลีลาลีลาเยอะไปหรือเปล่า
เออ
อาวุธยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่
อ่าออกลีลาก่อนออกลีลาก่อน
อืมอ้าว อืมอเล็กซิสก็จั่วอย่างเดียวครับจั่วลมครับ
<laughs> ดูครับ
แกบอกโอ้โห อืม
โดนโดนโดนดอกนี้โดน
อ่าโดนบ้างโดนบ้างครับอืม
เอาคืน
นี่ อ่าขอโทษขอโทษ <laughs> เอา อืมพออีกคนเดินอีกคนก็ถอยอ้าวโดนแล้วครับ แม่ อืมจังหวะอเล็กซิสนี่แกชอบหันหน้าหนีนะพี่อ้นนะ
เออ
อืม
ในขณะที่อาซิมนี่ก็อยู่ในเกมตลอดนะ
อืม
แกจะขี้เล่นแกจะอะไรนี่แกอยู่ในเกมตลอดเออ
นี่ ล็อกล็อกหมุนล็อกหมุนตีนี
เออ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 ่เออ
อ
โอ้ยื
ม
นี่นี่
แม่
เออ
โอ้โหครับ ลีลาเหลือเกินครับ แม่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 
ต้องชื่นชมคนทำงานแหละครับคนประกบคู่ต้องบอกว่าโอ้โหประกบได้ดีจริงๆครับ เออ แทงหมัดเย็บซ้ายเติมด้วยแข้งขวา
เออ
อาซิมบอกว่าไม่เป็นไร
พยายามจะยกบางไว้ครับอืม
เออ
นี่ครับอืม แม่อเล็กซิสก็มองแต่เวลา
เออ อาซิมขยับ แข้งขวาของอเล็กซิส
ดูดูดูทางด้านจาวาดอาวาด
อือ
ออกอาการโมโหหน่อยครับไม่ได้ดังใจครับ มาดูภาพช้าๆครับแม่ lean back ครับดึงหลบครับแล้วก็บอกแม่เตะแบบนี้ยังไงก็ไม่โดนครับ นี่ครับอืม
เออ โอ
นี่ครับแม่
้
สายตาดีสักอย่างครับอ้าวแม่นี่โดนอืมตบคืน อ่า จังหวะประสานแข้งครับ อืมโอ้โหครับแม่บอกมีแรงเตะแค่นี้เลยพี่อ้น อ่า
โอ้ดูแกแกมีความสุข
อืม
เอาละครับยกที่สี่ครับ
มีความสุขกับวิชาชีพครับอ่ามาดูอันซี่ครับอืม อ่าแกลงล่างครับ อ่า
โอ้โหทิ้งด้วยหมัดและเสียบด้วยเข่าเลยครับอาซิม
มา ขยับออกได้สวยครับ
อย่างเวลาแกมานี่อย่างที่เอบอกครับแกมาเป็นชุดแหละครับ
อืมเอาเอาเอาแม่แม่กรรมการช่วยด้วยครับไม่รู้อะไรติดอืม
<laughs> อือหือ
อ่า
ว่ากันต่อครับ อา อาซิม แกต่อยแล้วแก
มา
entertain คนดูด้วยนะครับ
อ่ามวยแบบนี้สนุกครับอืมก็บอกได้จัดบ่อยๆ
เออ
นี่ครับแข้งขวาแล้วล็อกมาเลยครับ ล็อกมาครับอืม แม่ พยายามจะยกเข่าตีเหมือนกันครับ อืมแต่ว่าหน้าตาเนี่ยแกบอกบุญไม่ค่อยรับเท่าไหร่นะ
โอ้ อ่าโอ้โหแข้งขวามา
เอาแข้งครับ อืมเตะได้นี่เสียงเชียร์รอเลยครับอื
เอาเอา เออ
ม อ้าวหมัดมัวหมัดมึงกระโดดมาตี อืมเวียงมาครับ เวียงคืนเหมือนก้ันอ้าว
โอ ย อ้าวอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
อืมเฮ้ยลุกลุกอ่า
อ้าว อ้าวลุก มองตากันก่อน
อ้าวใครลุกก่อนครับ
โอ้ เอา
เฮ้ยออกมา
เฮ้ยเอา เอาเอาเอา
อืมเอา
เอาเอาเอา
เอาแม่ <laughs> ทั้งคู่
เอา อยู่ที่ อยู่ที่ใครแข็งใจกว่ากันนะ
ทั้ง ทั้งคู่สปิริตเหมือนกันพี่อ้น
เอา เออ
อืมอ่าล็อกตีอ้าว
เอา
อืม
โอ้โห เอาเอาเอา
อ้าว อ่า
อาซิมเดินหน้าอืออเล็กซิสวางแข้งขวาโอ้โห
แม่ ยกนี้นี่อเล็กซิสอาวุธได้นะพี่อ้นนะแต่ว่าแม่ทรงของแกนะครับ
เออ อ่า เออ
ทรงแกที่เดินหันไปหันมาเนี่ยครับ
เออ โอ้
แม่ โอ้โหทำท่าจะได้ครับแม่
โอ้ เออ
ทำท่าจะได้ครับ
เออ เออ เอาเอาเอา โอ้โห ตีซ้ายอ่ะ
หักหักเฮ้ยอ้าวลุกพลิกลุกไงเทคดาวครับแม่เฮ้ยลุก
เออ เอาลุก
ลุก
เอาลุก
ลุก ลุกแม
คือ
่
คือเราต้องทำใจนะมวยอย่างนี้ถ้า
มวยมวยต่างชาติจะลุกช้าหน่อย
เออเออมวยต่างชาติใช่ครับ
มวยต่างชาติจะลุกช้าหน่อยครับ
เออ เขาจะลุกช้าเอา
อ้าวคราวนี้อยู่บนบ้างอยู่บนบ้าง
เอาเอา เอาเอาแล้วดูครับ
อ้าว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 เฮ้ยช่วยกันลุกช่วยกันลุก
<laughs> ช่วยกันเอา
อ้าว
เอา เอา เอาขอแรงใจแรงเชียร์เอาลีลาไปไหนหมดอาซิม
อ่า
อาซิมลีลาเก่าๆไปไหนหมด
อย่านะอย่านะอาซิมโอ้โห
ชาวชาวบ้านเดือดร้อนนะอาซิม
เฮ้ยช่วย
เอ้ย
หมดยกโอ
โอ้้ย
โห เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับ จุดเกิดเหตุเป็นยังไงครับล็อกจังหวะนี้ครับเกี่ยวมาหักทุ่ม อืมเม็ดนี้อาซิมล้มไปอยู่ข้างล่างแล้วแล้วก็มองหน้ากัน
โอ้ แล้ว แล้วแต่ต้องลุ้นนะ ต้องลุ้นนะ
มองหน้ากันบอกใครจะลุกก่อนครับ หักมาอ้าวลูกนี้ครับเสียเหลี่ยมลูกอบต โอ้โห เอาเวียงหัก หักเขาเราหล่นครับแล้วก็พลิกมาครับเทคดาวมาอยู่ข้างบนครับ อืมโอ้โหครับ
โอ้มันจริงๆครับ
อ่า
โอ้โห
จัดไปกึ่ง เอ็ม เอ็ม เอ เลยลูกแบบนี้ครับ
และที่สำคัญนี่คือวิธีการทำงานของทีมงานโปรโมเตอร์นะครับ
อืม
ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ เอากันแบบสนุกนะครับ
อ่า อ่า
และถึงถึงยกนี้นี่ยังไม่รู้ใครแพ้ใครชนะเลย่
ใช
นะครับ โอ้อยู่ที่ยกสุดท้ายนี่แหละครับ
เออ
โอ้โหกองเชียร์นี่ลุ้นกันเนอะ
ชิงดำเลยครับพี่อ้นครับชิงดำครับ
ต้องชิงดำชิงดำ
อ่า
ชิงดำ โอ้โห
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 มันถูกคู่จริงๆครับ
ถูกคู่จริงๆครับอือหือ
ต้นยกนี่ต้นต้นนี่ก็บอกว่าอาซิมไปก่อน
อ่า
และก็แม่ทางด้าน อาเล็กซิก็แซงขึ้นมาครับแต่ว่าอยู่ที่อันห้าเลยครับ
เอา อืม
อืม
เอาโอ้โหเอาอเล็กซิสโหนตี เออ อาซิมว่าไง อาซิมเบียดเข้ามา
อืม
เออ
มา เฮ้ยไอ้นี่มีหลอกมีลอดทั้งคู่
เออ
อ้าวซ้ายครับอ่าซ้ายนี่โดนขวาก็โดนครับอืม
เออ อือฮึ
อ่า อ้าวแข้งซ้ายของอาซิมครับ
อาซิ อือฮึ อาซิมเบียดเข้ามาครับอาซิมเบียดเข้ามาเจอแข้งขวาเอาสวนด้วยซ้ายคืน
อืม ซ้ายครับโอ้โหอ้าว
เอาเอาเอา
ล็อกล็อกล็อก
ล็อก
อ่าหักทุบอ้า
โอ้โห
อ้าวครับ
เออ โอ
แม่
้
ลูกมาลูกมา
เออลุกมา เออ โอ้กรรมการก็ยอดเยี่ยมนะ
แม่ไม่ต้อง
คนรู้รู้ว่าการนักมวยเป็นยังไง
มวยต่างชาติอยู่ยังไงครับแม่จะไปเตือนซีซัวก็ไม่ได้
อ่าใช่ เออใช่โอ้ย
อ้าวฮึดแข้งมาแข้งขวาครับแข้งขวา
เอา สอง สองแข้งแล้วสองแข้งแล้วสองแข้งแล้วเอาเอาเอาอย่ารับนะ
อื ม แม
เอ่อ
ดึงครับดึงปั๊บแข้งซ้าย
เออ เออเออ
โอ้โห
โอ้
พี่โอนคุณว่าใครชนะครับ คุณว่าใครชนะกับเวลาที่เหลือ
ตอนนี้ อ่า อ่าแข้งซ้ายของอาซิมอเล็กซิส โยกวางขวา อืมออกได้สามหน้าเลยครับตอนนี้ต้องบอกว่าออกได้สามหน้า
แม่ โอ้โห
อืม
เอาละครับ
เออ โอ้โห เออ
สุดๆจริงๆครับแม่ไม่โดนครับ ซ้ายเฮ้ยเฮ้ยซ้าย
ซ้ายเอ้า
ตีมา
เออตี
โอ้โห
โอ้โห
มันจริงๆครับมันจริงๆครับ
โอ
อ้้าว
ดูไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับ
โอ้โห
อืม
สุดๆไปเลยครับสุดๆไปเลย
เออ เออ ขยับอเล็กซิส วางขวาอาซิมเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดเอาเอา
แม่ หมัดหนึ่งสองโอ้ยอ้าว
เอาอเล็กซิสล็อกในได้ เอา โอ้โห
แม่
ลุ้นกันเหนื่อยครับลุ้นกันเหนื่อย
โอ้ไม่รู้ออกไหนครับ ไม่รู้ออกไหนครับ
เออ ต้องบอกออกได้สามหน้าเลยครับเอา
แม่เอา แข้งมาหมัดแข้ง
เอา
แข้งครับโอ้โห
โอ้โห เออ
แม่ มันหยดติ๋งเลยครับ
อ่า อืม
เวลานับถอยหลัง
โอ้โหอเล็กซิสนี่แกเสียพลังงานกับการเตะวืดนะครับ
แม่ โอ้โห
โอ้ อ้า
เล่นฐานล่างครับ
ว โอ้ยโอ้้ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมครับ
โอ โห ปรบมือสิครับรออะไรอยู่ครับแม่
เออ เออ เออแพ้ชนะนั้นเป็นเรื่องของกีฬาแล้วครับดูครับ อือหือ จังหวะเททิ้งอ่ะพลิกขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยครับ อาซิม
แล้วก็ทับไปเลย
เออ เออ แข้งขวาของอเล็กซิสมาอีกแล้วครับดอกที่สอง อาซิมวางซ้ายคืน อ่ะวางซ้ายอเล็กซิสล็อกใน อือหือแข้งขวาแกเตะได้ดีนะครับเจอขวาสวนเหมือนกันครับอือหือแล้วนี่ครับจังหวะก้มลงมาเจอแข้งซ้ายของอาซิม
Ladies and gentlemen, after five rounds action, under referee ยาศาสตร์คนเรียนโสพลหมานมิและ and วุฒิพัฒน์เชิงขุน Give the same score. Give the winner forty-nine and forty-eight. The winner by unanimous decision. On the winner, Red Corner, ASIM DAYANI. And congratulations again for the winner from India.